สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับครูสังคมน่ารักนะคะ ก็มาต่อในเรื่องของ การวิเคราะห์ประเด็นสำคัญทางประวัติศาสตร์เช่นเดิมนะคะ จากจุดประสงค์ข้อที่ 1 วิเคราะห์ประเด็นสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยได้ ข้อที่ 2 วิเคราะห์ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อชาติไทยได้จ้า การปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 สาเหตุที่ประเทศไทยจะต้องปฏิรูปบ้านเมืองเป็นเพราะอะไร ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นช่วงที่ชาติตะวันตกในยุคจักรวรรดินิยมกำลังแสวงหาอาณานิคมนะคะ ซึ่งรัฐเพื่อนบ้านของไทยหลายแห่งก็ตกอยู่ใต้อิทธิพลของชาวตะวันตก เช่น พม่าก็อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอังกฤษ เวียดนามก็ตกเป็นของฝรั่งเศสนะคะ อังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาขยายอำนาจในดินแดนไทย และบริเวณรอบๆดินแดนไทยนะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงต้องการปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัยแบบเดียวกับยุโรป เพื่อไม่ให้ชาติตะวันตกใช้เป็นข้ออ้างว่าไทยเนี่ยป่าเถื่อนนะคะด้อยความเจริญ หรือ แล้วก็ถือโอกาสเข้ายึดครองประเทศไทย ทรงรวมอำนาจให้มั่นคงและสร้างรัฐในรูปแบบที่เรียกว่ารัฐชาตินะคะหรือที่เราเรียกว่า nation state นะคือ nation state เป็นยังไง มีรัฐบาลที่มีอำนาจอธิปไตย มีประชาชนภายใต้การปกครอง ประเทศมีดินแดนหรือมีเขตแดนที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้ชาวตะวันตกอ้างเหตุยึดครองดินแดนนะพระองค์ทรงดำเนินการปฏิรูปทั้งในด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมไปพร้อมๆกันค่ะ พระองค์ทรงตั้งสภาที่ปรึกษา2สภานะคะ คือสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาในพระองค์นะคะนอกจากนี้ทรงปฏิรูปการปกครองทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น อย่างเช่น ตั้งกระทรวงต่างๆ ถึง 12 กระทรวงด้วยกัน ทรงยกเลิกระบบกินเมือง และจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาล จัดตั้งสุขาภิบาลนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงเป็นประธานในการประชุมเทศาภิบาลที่พระราชวังบางปะอินเมื่อพุทธศักราช 2446 นี่เลย ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ พระองค์ทรงปฏิรูปสังคมอย่างไร เด็กๆมาดูกันเลย 1. ทรงเลิกทาสนะคะ อันนี้ก็เลิกไพร่นะคะ พระองค์ทรงปฏิรูปการศึกษา แล้วก็ปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัยขึ้นนั่นเอง การปฏิรูปด้านเศรษฐกิจ ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจภาษีและการคลังนะคะ พระองค์ก็มีการตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์มีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินเป็นครั้งแรก มีการกำหนดมาตราเงินใหม่ให้เหลือเพียงบาทกับสตางค์ มีการใช้ธนบัตรแทนเงินเหรียญ มีการตั้งธนาคารที่เรียกว่าบุคลับนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Book Club หรือแบงก์สยามกัมมาจล เด็กๆรู้ไหมคะ แบงก์สยามกัมมาจล นี่แบงก์นี้เลย ปัจจุบันคือแบงก์อะไรเอ่ยแทน ธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมาดูด้านเกษตรกรรมค่ะ ก็มีการขุดคลอง มีการบุกเบิกที่ดินเพื่อทำนา เพาะปลูก มีการส่งเสริมการพัฒนาพันธุ์ข้าว ส่งเสริมการเลี้ยงไหมนะคะ ในส่วนของด้านการค้าและการลงทุนก็มีการลงทุนจากนายทุนชาวตะวันตก ชาวจีน รวมไปถึงเจ้านายไทย อย่างเช่นเจ้าขุนมูลนายนะคะ ก็มีการตั้งโรงงานอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่นโรงสีข้าว โรงเลื่อย โรงงานน้ำตาลนะคะ การเสด็จประพาสต่างประเทศและการเสด็จประพาสในประเทศ รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต่างประเทศ ทั้งในทวีปเอเชียและยุโรป โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทอดพระเนตรความเจริญของต่างประเทศ และนำมาปรับปรุงประเทศ อีกทั้งเพื่อที่เจริญสัมพันธไมตรี เจรจาราชการบ้านเมืองนะคะ และเพื่อรักษาพระนามัยของพระองค์ด้วย ถามได้นะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากนี้รัชกาลที่ 5 ทรงตรวจการประพาสหัวเมืองต่างๆนะคะ เพื่อทรงตรวจการจัดการปกครอง และเพื่อสำราญพระอริยบทนะซึ่งการประพาสหรือสำราญพระอริยบทนี้นะคะ เป็นการประพาสส่วนพระองค์ที่เราเรียกว่าการเสด็จประพาสต้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพักเสวยพระกระยาหารบริเวณริมแม่น้ำกำแพงเพชรนะคะอันนี้เป็นภาพ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อไปเลย มาดูผลการปฏิรูปบ้านเมืองนะคะ การปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปทันสมัยขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานความเจริญในปัจจุบัน ราษฎรก็มีความกินดีอยู่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ มีการก่อตั้งโรงเรียน มีการตัดถนน สร้างทางรถไฟ มีกิจการไปรษณีย์โทรเลขนะคะ ทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยมีการเดินทางที่สะดวกปลอดภัย และเป็นผลดีต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ มีการใช้ประมวลกฎหมายสมัยใหม่บางลักษณะนะคะทำให้กฎหมายไทยมีความทันสมัยมากขึ้น ไม่ถูกต่างชาติกล่าวหาว่า ล้าหลังนะต่อมาค่ะ การปฏิรูปกฎหมายทำให้มีการเจรจานะคะ ยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตบางส่วน และยกเลิกได้ทั้งหมดในเวลาต่อมานั่นเอง มีการสำรวจและการทำแผนที่ในประเทศไทย เป็นการ เป็นการบอกอาณาเขตของประเทศไทยที่ชัดเจนขึ้นนะคะ การปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่ยิ่งใหญ่ต่อบ้านเมืองและประชาชนชาวไทย ทำให้ทรงได้รับการเทิดพระเกียรติเป็นพระปิยมหาราชนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ